สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่างต๋อยบ้านดอนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาซ่อมสวิตช์ไฟสูงต่ำนะครับ เอ่อ สวิตช์ไฟสูงต่ำของใครที่เป็นอยู่นะครับ ก็อาการติดติดดับๆครับแรกๆนะครับ บางทีก็ไฟต่ำไม่ติดบ้าง ไฟสูงไม่ติดบ้างนะครับ เปลี่ยนหลอดก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมารื้อนะครับ แรกๆที่แรกเลยนะครับ อันดับแรกเราต้องแกะไอ้ตัวสีขาวๆก่อนนะครับ ตัวนี้ผมซ่อมแล้วนะ ผมจะมาสมมุติให้ดูนะครับ แล้วก็แงะ แงะออก มันมีตัวล็อกสองข้างนะครับ แงะดึงออกนะครับ นี่ นี่ผมใช้กระดาษทรายขัดนะครับ เงาแวบเลย วางไว้ก่อนนะครับ พอถอดออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ใส่ละ โบโฟกัสด้วย นี่ มันจะมีแผ่นทองแดง ทองเหลือง ทองแดง ทองแดงเลย เราก็จะเอาไอ้ ไอ้ปุ่มกดมันออกมาครับ จากตัว เออ ตัวโค้งมัน เออ เอา เนี่ยครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีเม็ดลูกปืน เป็นตัวที่มันดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเป็นล็อกนะครับ อืม ตัวนี้นะ ไอ้ ไอ้ตัวขาวๆเนี่ยครับ มันสึกครับ ไอ้ตรงจุดขาวๆมันจะมีจุดสามจุด หนึ่ง สอง สาม นะ มันจะมีสามจุดนี่แหละ ไอ้ตัวเนี่ย มันสึกนะครับ มันก็เลยไม่ติดครับ ไฟมันไม่ผ่านกันนะครับ ผมก็เลยเอาออกมา แล้วก็เอาหัวแรงนะครับ หัวแรงบัดกีติดเรียบร้อยครับ เนี่ย กล่องเนาะ เนี่ยครับ เอาบัดกีติดเรียบร้อย ทำความสะอาด เอาบัดกีใส่ บัดกีแล้วเป็นจุด แล้วก็พอทำเสร็จเราก็ประกอบคืนครับ แล้วก็ดันเข้าคืนครับ เวลาประกอบก็ ยัดเข้าไปเหมือนเดิม เออ เอาไว้ ยัดเข้าไป ตัวนี้เราก็ขัดทำความสะอาดนะครับ แล้วเราก็ยัดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปแล้วครับ แรงๆนะครับ ให้มันลงล็อกมันนะครับ อาจจะใส่จระบีนิดนึงนะครับ หรือไม่ก็สารหล่อลื่นนะครับ ก็ลองกดดู กดดูได้ ลื่นดีนะครับ แล้วก็เราเราก็จะเอามิเตอร์มาวัดนะครับ ว่า ว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ นี่ผมก็จะตั้งที่ย่านนี้นะ เขาเรียกย่านอะไรก็ไม่รู้แล้วครับ ผมไม่ได้เก่งทางนี้ แต่ว่าผมก็พอใช้ได้นะครับ พอใช้เป็น ไอ้ตัวนี้นะครับ มันมีสามเขี้ยวนะครับ ข้างใน เขี้ยวกลางคือไฟเข้านะครับ ไฟมันจะเข้าฟึบเขี้ยวกลางแล้วก็จะมาออกซ้ายขวาที่เรากดไปนี่แหละ สูงต่ำ เราก็เอา ด้านสีแดงจิ้มตรงกลางเลยครับ สมมติว่าอยู่อย่างนี้เนาะนี่คือด้านซ้ายของแฮนด์เรากดไฟต่ำปุ๊บ เราก็วัดเราก็จิ้มตรงกลางแล้วเราก็มาจิ้มข้างบน อ่าเพื่อนๆได้ยินเสียงไหมครับ นี่คือ ใช้ได้นะครับไฟต่ำไปนะครับไฟต่ำติดนะครับ แล้วไฟสูงเราเอากดไฟสูงฟึบ เราก็มาวัดด้านนี้นะครับ นี่ไม่ได้ไม่ไม่ได้จิ้มกันอย่างนี้ข้างในนะผมจิ้มที่ขั้วไฟนะครับนี่ นี่นี่คือใช้ได้แล้วนะครับ คือ ซื้อใหม่ก็ง่ายครับแต่บาง ผมเข้าใจ เอฟ ซี บางคนอาจจะอยากอยากอยากลองทำดูนะครับ อยากลองซ่อมดูเออเราก็มีหัวแรง บัตรกีเป็น ก็ลองซ่อมดูครับ เพราะว่าของแท้เนี่ยครับตัวพลาสติกมันทนนะครับ มันไม่เปื่อยง่ายนะครับถ้าเป็น เทียบแท้ข้างนอกนะครับ ซื้อใส่ใหม่ มีโอกาสที่วิ่งไปเรื่อยๆไอ้ตรงนี้เปื่อยครับเปื่อยแล้วก็ไม่ติดอีกครับ แป๊บเดียว นะครับ ถูกถ้าถูกตัวดีก็ดีครับถูกตัวไม่ดีก็ ก็ไม่ดีครับก็ไม่ทนนะครับ อ่าลองดูนะครับเพื่อนๆของใครที่เป็นอยู่นะครับ ก็ไปแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ